ไปของเมื่อไหร่
เออเอาเลย
ไปหาเฮ็ดที่สิบ่ได้อะ
บ่ได้พูดดอก
สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุทุกคนเด้อพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องน้องอันยินดีพี่น้องหลังจากที่พวกเฮาขึ้นมาแต่ดำไร่ดำนาเนาะพี่น้อง
ดีเด้อ
พวกเฮาก็มากินส้ม
กินส้ม สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
พี่น้องได้มื้อนี้ได้ตำบักหุ่งเนาะกินกินส้มกับ ข้าวปุ้นพี่น้องยุบกับข้าวปุ้นแล้วก็ผักบงเนาะ
เก็บมาแต่หลังบ้านเฮา
ผักบงงามเกินผักบง งามไปดีหรอ
ยอดใหญ่พี่น้องยอดใหญ่
เก็บมาแต่สวนเฮา
กรอบไปได้ดิ
แล้วก็ กรอบ
เด้อมาเด้อ
กินส้มเนาะพี่น้องข้าวเพลก็พากันกินแต่ขึ้นมาพู้นเนาะเพราะว่าบ่บีบป่นปลาไว้พี่น้องป่นปลา
ปลาทู
ป่นปลาทูพวกเราก็พากันกินข้าวแต่อันนี้
เพราะว่าสิแวะเก็บได้ไปมื้อนี้มื้อหน้าก็ก็สิแวะเก็บ
เกี่ยวไปขัวได้ได้ลูก
เนาะมื้อแลงสิขัวผักบงกินกับตำบักหุ่งอีกก็
อะไร
กินกับข้าวหุงอีกก็
กินได้ประมาณสามมื้อข้อยว่าเจ้าก็สิเบื่อแล้วแหละ
หืม
บ่ค่อยเบื่อเนาะ
ผักบงนี่เขาบ่เบื่อ
สามมื้อ
มันเป็นเพชรประเภทผักนี่บ่เบื่อ
คันหุงข้าวคันหุงข้าวบ่แข็งหั้นบ่เบื่อ
ผักมันจะบ่เบื่อถ้าเป็นซีนเป็นปลามันสิเบื่อ ถ้ากินคู่มื้อค่ะ
เฮ้ยจอน
พอไหมล่ะ
อืมไอ้แกน หมอนี่ก็อยู่เทิงเฮือนบ่ค่ะ
เบื่อ กูไข่เนาะ
น้องนิวไข่เนาะพี่น้อง
นี่ก็สิเป็นหยัง
มาเด้อพี่น้องกินส้มนำกันเด้อ
บ่ไปกินแต่แตงโมเลย
ไข่มันบ่
แต่คนสะออน
อืม
โอ้
น้องวนบ่ได้ออกมาเนาะพี่น้องแม่น้องอันออกมากับพ่อ
เป็นว่าตอนเข้าตู่จอย
เดี๋ยวพ่อน้องอันกลับเมือเด้อ
ยังพอ
ไอ้ประตูหน่อยอยู่ว่าจอย กูผูก
บ่เห็น
เพราะมันก็ให้กินให้พอมันกินไปแล้ว
กูผูกงาไผ่ซี่หน่อยนะเผื่อมันหักไป
อืม
นี่จ้ะ
เดี๋ยวเอาปลา
ส่งปลา
เอ๊ะอ่านแล้วเยอะอ่ะ
กู
ส่งแล้ว ส่งแล้วเอาไว้
ต้องไหมเนาะ
ก็หาคืออ่ะฮะ
อืม
คือบ่เฮ็ดให้
แต่คือว่า
ตอนไปรถคันเอารถจอยเฮาจอย
เราซั่น
ที่ต้นเราบ่ได้กินข้าวข้าวเพลก็กินกับเพิ่นเนาะ
เออ
จอยเออเออ
ข้าวผักก็กินกับบัก
ไปเบื้องนั่งเนี่ย
ต้มปลาดุกมื้อละ
คือบ่เฮ็ดให้เราเพลแล้วแลงเลย
กินข้าวกับบักข้าวโพด
ตามทางเกียน
อืม
ที่มันตาบ่
เฮ็ดให้เรากินเพลแล้วก็แล้วแลงเลย
บ่ได้ใช้ว่าแต่ช่วงนี้
นะที่คำๆเด้อลูกกะแล้วก็
แกนอยากกินข้าว
กินเด้อกินก็มึงเลย
สิขึ้นมา สามสามสี่โมงเนาะ
อากาศถึงมาเฮ็ดกิน
กินก็ปนประตู
มันขอเฮ็ดกิน
เราบ่ได้กินข้าวเพล
แล้วกินเลยเนี่ย
มื้อเช้าก็กินข้าวกับหมากข้าวโพดบ่
อืม
เพลเราบ่ได้กินแล้วเขากินข้าวหยังกับป่น
กินกับป่นหน่อยเดียว
อืม
เรากินได้อย่าจำปนเขาต้องผัดนี่แหละ
อืม
ขอกินได้คำแบบ
แล้ว
มันก็จำได้อย่าเขาทำ
บ่อ้อมให้เราเพลแล้วก็แล้วแลงเลย
อ้อมก่อนสิลงนี่บ่
อืม
อืมขึ้นมาก่อน ผมข้าวเดียว
บ่เพิ่นบ่เฮ็ดให้เรากินตอน
หม้อสีอะไรก็ได้เนาะ
ไม่มาเขา
เพล
ไม่มาเขา
เฮ้ยเขา เขายังบักลานมือ
ยังร้านบ่ โอ้เขาจะยังเนาะ
ไม่มากิน
อืมคำเยอะ
ลงสวยเนี่ยได้ต้อง
ๆบ่สวยปานใดเลยเนาะเอ้ยจอย
กะว่าสมุกูอยู่ลกก่อน
เขาจะลงนกแล้วก็ได้มาเปลี่ยน
อืม ระวังยังมายังเป็นเดินอยู่
เรื่องมันก็บ่มีกะเลยสะ
ถือว่าลงสวย
เฮ็ดเด่นไปแล้วบัด
นั่นหน่อยแล้วอีบอม
เอาจริงจังเลยนะแล้วแล้วก็พักๆนั่นเลยจ้ะ
อืมแม่เอาเยอะมันแหละ
ก็เลยตื่นสวยแหละ
อื่นตื่นสวยมื้ออื่นกันเดี๋ยว
อืมไปตื่นสวย
อืม
อืมแล้วก็อะ
คันดำแดดนี่นะ
มาฮื้อพุ่นละ
มือกับเฮาก็เอามาสวยเฮาใส่บาตร
เขาพรรษาเด้เฮ็ดมัน
อืม เช้า
มื้อใดเข้าพรรษา
มันพูด
วันพุธ
เอาผ้าไตรไปถวายเอาไปถวายก็พระเองเลยจ้ะ
อืมเฮาก็ไปเมืองนั่นแหละ
ถวาย
เราเราบ่เคยอันนี้เนาะเราบ่เคย
แบบเทียนเทียนตอนเขาถามอยู่ตลาดไปว่าเก้าสิบ มาถามอยู่นะเจ็ดสิบ
โอเค
ดึงกันสามพัน พอมาปั๊มน้ำมันหกสิบโอ้ยหักซื้ออยู่อันนั้นแหละ
มีปั๊มน้ำมันนะกูว่าถือ
อ่ะ
มึงว่ามึงสิแพ้
ปั๊มน้ำมันไส
ไอ้เตี๋ย
อืม
แพงเป็นบางอย่าง
อืม
ถูกเป็นบางอย่าง
อันนั้นราคาสำคัญเทียนหน่อยสี่สิบคือกัน
ไผขาย
แล้วเที่ยงทำกลางอ่ะหกสิบเนาะ
ก็ยังเห็นไปหกสิบหักว่าท่านอยากหายใจนะขอเห็นเขาเห็นไปหกสิบ
ไผเป็นคนขายให้จ๊ะ
เนาะ
แม่
แม่บ่
แม่เขา ไปกินอิหยังก็กินบ่หลายได้แค่กินนิดหนึ่ง ก็จังรู้สึกว่าอิ่มแล้ว
พุ่งจะมันหน่อย อาจจะเคยกินหน่อยเออปะเนาะ
เจ้าเคยกินหน่อย
พุ่งข่อยมันใหญ่ข่อยเคยกินได้
ส่งข่อยกับเจ้าเนาะ
อืม เคยกินน่าจะกับพุ่งเฮากับ
ตายและตีกันกินแหละ
เมืองจักมือข่อยสิต้องเฮ็ด
โดยเฉพาะข้าวปุ้น
จะมักอิหยัง
ตายแล้วข้าวปุ้นข้าวปุ้น
มักตามข้าวปุ้นบ่
ขอบคุณ
นี่ก็พูดบ่แม่นตำ
ใส่ใส่อยู่บ่ตีนไก่
โอ้ยแห้งมาก
มักอยู่บ่
กระป๋องเรามากต้อนกระป๋อง
อืมพอมักตอน
หอยหัวหอยถ้ามักอยู่บ่
มัก
บ่บ่มันสิเป็นเรื่องต่างของเราบ่ใช่
ใช่นะนะ
ตำกระปุ่นบ่
โค้งไก่
เอาข้าวปุ้นเอาบักหุ่งกับจาน
ข่อยกระปุ้นค่ะแล้วก็ใส่ตีนนะดาอู้
ข่อยสิตำให้พวกเจ้าซ้ำใหญ่ๆดอกเจ้าพวกเจ้าสองคนกินบ่เบิดระวัง
เขาอยากกระปุ่นเขาบ่ได้
มันแสบแล้วกระป๋องกับว่าจะนั่ง
อืม
ไม่ข่อยสิไหมจะเลิศ
เอาแบบใส่แล้วจะเข้มเลย
เดี๋ยวจะบอกจะตำเองก่อนนะ
เออข่อยสิ ข่อยสิตำได้ได้แซ่บๆข่อยพวกเจ้ากินบ่เบิดเลยข่อยสิเอาเงินกับพวกเจ้าไปจ่ายที่ข่อยซื้อมาตำคันเจ้าเจ้ากินเบิดถือว่าเออข่อยเลี้ยง
มาเถอะแซ่บเจ้าบ่แซ่บข่อยได้สั่ง
ออกเปรี้ยวหวาน
น่ะเกลือหวาน
ออกเปรี้ยวหวานนะขอยกินแซ่บนะ
อืม เจ้ามือมือได้ดำหน้าแดดบางๆ
ตีนเขาซะตีนทั้งแสบตำตะตีน
อ่ะบ่คอยบ่มักเป็น
อืม
ไปคนละสุดเลย
อืม
โอ้ยตีนท่านมันก็จะเบิดแล้วค่ะ
เอาคนตาถาดซ้ำนี่พวกแกสิเบิดว่า
เบิดขันตีน
มันตีนให้เบิร์ดกูกะ
เบิดตอนนะแม่
ที่ว่าก็ยังมีส่วนร่วมมาเนี่ย
อ้าวกันตีนให้เบิร์ด
ขันตีนเบิด
อืม
ขันกระตีนนั่งกับพูนน้ำหัวเบิด
เออมือหน้าสิลองก่อนมือใดอันนี้มีโอกาสดีๆมี
โอ้สื่อตีนมาตำมาออกจากท้องโลน
นี่จะตีนมึงก็นั่งเบิ่งตัวแดะ
อืม
ข้อยก็สิเอาไว้เองข้อยจักสวยหน่อยนึง
โอ้ยบอกนี่เฮ้ย
ได้ดังของฉันบอกเจ้า
ลืมบอกอีกว่าเป็นสาวนี่ซื้อตีนมาตำ ซื้อกระตีนนะจากท้องโลสามโลมาตำ
บ้านเฮามีบ่ ต้มแจ่วต้มแจ่ว
แจงมันก็ตำนะ
ตอนนี้ก็ขึ้นแล้วพี่น้องหลังจากที่เราดำนาแล้วไร่พู้นพี่น้อง ขึ้นมาอีกแล้วเนาะ น้องอั๋นว่าสิถ่ายคลิป
เก
ตอนิดำแล้วพี่น้องว่าสิถ่ายคลิปไปดำก็เลย
น มันก็กินอาหารเจ้
สากโทรศัพท์ไว้เนาะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ขึ้นมาเอาเนาะ
ลุกแล้ว
เดี๋ยวสิไปกินส้มมะเคาะต่อพี่น้องเอ้ย
บ่แซ่บบ่แซ่บตอมมาเคาะเคาะ มานะ ไม่ได้
จักหน่อยก็เมือเนาะพี่น้อง
เลิกกินสุม
เมื่อยอยู่บ่
ธรรมดาเนาะเหมยเนาะ งงอ่ะ
บ่เมื่อยเนาะพี่น้องธรรมดา
มานี่บ่มือแล้วพี่น้อง
อืม
วานนี้หั้น น้องอั๋นบ่ได้ออกมาเนาะพี่น้อง
มือนี้มันเตยกันเนาะ
น้องอั๋นออกมาตอนแลงวานนี้ดกกล้า
วันนี้มันได้คนมันกับพ่อเป็นตารามอยู่ไรนะบอก
เตยกันไปนิดนึงเนาะ อ่ะ
ขามันกับพ่อได้เตยกันไหน
มีหมูป่าหมูว่ะเนาะ มาว่าเกิดเจ้าจะสิบ่ท่าน อีว่ามันหอบเอาเบิดหลัง
อืมอืมอืม กูไปหอบไม่คง มานิว อืม ให้มันกินเดี๋ยวบัดนี้ ไปดังไพ่เลยเนี่ย
จนบ่อยากละ
อืม
อืม โอ้ยปีมันจะเอาของเรา
นี่แหละเดี๋ยวว่ามันสีเสื่องเอาคนเดียวมันไปเอามาหาเลยพี่มา
เอาละ มึงเอาแต่กระเดะได้นี่
อืม
พอแล้วเนี่ย
เด็กน้อยไผสิกินหลาย
กินได้
สบายดีก้องแหน่ติ
ดีบาลู
เป็นตารักอยู่บ่เจ้าหะ เอฟ ซี ถาม เป็นตารักอยู่บ่
หาแต่นอนเนื้อเนาะ
โอ้ยเสือดาตกดิน
เหรอ
เสือจะตกดินจะกระบอกขึ้นโอ้
มันตั้งกูต้องคือ
บ่ได้ปะนี่ บ่ได้กินเอาเปาะเอ้ยเขาห่อไปให้มัน
เออ
ปีแรกที่ซื้อได้ปัตตภี
แม่เบิดแต่ บักลากระบอกไปให้แม่เฮ้ยเบิดนี่
เอาไปเบิดกระตาตรงนี้
พ่อจะกินแล้ววะนี่
ลุงแก่นบ่สิกินส้ม
จะมาก็
จะกินแล้วก็แม่ฮะ
อืม
เออเสีย
เอ้าเหี้ยสับ เป็นไรเนาะ
เก็บอะไรตีเฮ้ย
หมอนี่
เลยเดี๋ยวขอสิ
เดี๋ยวเอากองชมพู
ปลาหันตายเบิดเด้อหั้นลุงแก่นเบิดจะเสียดายเนาะ
เอาไว้เอาไว้ใช้ละมันเป็นตาย
บ่ได้เบิ่ง
บ้านนี้ยังอยู่นะพ่อ
บ่ได้เบิ่งบ่ได้ล้างเฮ้ย
บ่ได้เบิ่งบ่ได้ล้างน้ำมันเหิง
เราบ่เบิ่งอยู่บ้าน
จะกินอยู่บ่พ่อขวาตักแตน
ดูล้าง
ตั๊กแตนอยู่ไสสิขัว มีอยู่บ่
จักโตสะ
เอาปลาคอเดี๋ยวอาบไหนมามาใหม่
ตัวใหญ่อยู่
ตัวใหญ่เติบ ตัว
ต้มแล้วใส่ผักกาด
เพื่อจะได้โต๊ะ ทำเลย
ใส่สองขี้
โตแม่โต
ไม่ใช่แล้ว
อืม
แม่ดำไม่
เอาไว้สุดไปกินแตง
ข้าวเราเริ่มอันนี้เนาะพี่น้องเริ่มใกล้สิเขียวแล้วเนาะ
ได้เลยนะ
กำลังเริ่มติดพี่น้อง
มาแล้วจะปอก
มาม่าจะถือว่าท่านเนาะอีบ๊อบยัง ยวง
โอ้
มือสุดท้ายพี่น้ำปากมือเป็นน้องเจ็บ
หมูจะถ่ายยังเฮ้ยมืออื่นได้เฮ้ย
อ๋อมันดำเนาะดำลายนะ
ปางมือไผ
มืออื่นดำได้โคตร จะปอก
เขาต้องเขียนหันสแตนมีอยู่เลย
บ่ได้ซื้อมาบ่
อืมอ๋อ
เลือไป
บ่มีหรอก
นะคะ
ไม่อยู่อ่ะ
ของตัวยังมี มาหันมาหันหาเปลี่ยนซิป ไปมี
ซื้ออยู่นะครับก็ได้
เอาแม่
เลือเอาก็ไม่ เอาบ่วงเอาสิ
แป้งงาซื้อมาอยู่บ่
อืม
ตอนนี้พวกเราก็ขึ้นแต่ดำนาพี่น้องก็มากินส้มก่อนสิลงก็ว่าสิถ่ายตอนดำนาเนาะพี่น้อง บ่ได้เอาโทรศัพท์ลงเนาะมีแต่เสียงกบเสียงเขียดพี่น้องเอ้ยอยู่ไร่อยู่นา แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องก็ขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี เบิดซุผู้ทุกคนพี่น้องที่เข้ามาติดตาม รับชมน้องอันเนาะพี่น้อง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย